กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยสายด่วนนะคะ ของเมื่อวานนะคะ เราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ 91 นะคะ เข้านะคะ 91 เข้าชุดเน้นนะคะ 76 หลุดนะคะ 43 หลุด เบิ้ล 33 ก็หลุดนะคะ 08 หลุด 55 หลุดนะคะ 59 มาตัวแปลงล่างเข้าชุดเด่นนะคะ 80 หลุดนะคะ สรุปแล้วก็ได้เฮกัน2นอยนะคะ นอยเฉพาะกิจบนแล้วก็พี่วีของเราล่างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะ เพราะตัวเลขให้น้อยมากนะคะทุกคน โอกาสเข้ายากนะคะ โอกาสหลุด ก็ง่ายนะคะเนาะ สำหรับวันนี้นะคะชุดเด่นนะคะก็จะมี 96 นะ มี 96 15 38 นะคะ สำหรับเน้นนะคะก็จะเป็น 20 นะคะ แล้วก็จะเป็น 26 เนาะ 26 พรุ่งนี้นะคะ 95 ไม่แน่นะคะอาจจะตามมาหลอกหลอนนะคะ เผื่อแถมนะคะ นี่ก็อย่าลืมตาม 29 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับสายด่วนนะคะ มีเข้าบ้างมีหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า